สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ พบกับพี่น้องอสมค่ำคืนวันนี้สองทุ่มครับ สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด แจ้งสามข่าวพี่น้องอสมครับ ข่าวที่หนึ่งครับ เว็บไซต์ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยได้มีการปรับปรุงใหม่ครับ วันนี้ จะแนะนำพี่น้องอสมให้เข้าใช้งานเว็บไซต์ สมาคมชกสอสมเป็นเพื่อติดตามข่าวสารและดูยอดหักในแต่ละเดือนหักกี่บาท ดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตอะไรทำนองนี้สามารถดูได้ แล้วก็ ตรวจความเป็นสมาชิกต่างๆมันเขาจะมีเมนูให้กดอยู่ในนั้น วันนี้ข่าวที่หนึ่ง แนะนำเรื่องการเข้าใช้งานเว็บไซต์สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ ค่อยๆฟังไปทีละขั้นตอนนะครับ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจก็ดูคลิปได้หลายรอบครับ ก็จะ กดเข้าใช้งานเว็บไซต์สมาคมชกสอสมด้วยตนเองเป็นเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ให้พี่น้องเชื่อมต่อเน็ตโทรศัพท์ของท่าน แล้วเลื่อนไปหาหน้าจอ ให้หา Google ครับ Google เป็นแบบนี้ครับ หน้าตา Google นี่ครับ เสร็จแล้วพอเห็น Google เสร็จแล้วก็ให้เอามือกดที่ ช่องขาวๆใน Google ให้เป็นกระพริบกระพริบครับ กดช่องนี้ตามลูกศรชี้นั่นแหละครับ เมื่อช่องนั้นเป็นกระพริบกระพริบแล้วก็ให้พิมพ์คำว่าชกสเว้นวรรคอสมเข้าไปครับ พิมพ์ชกสเว้นวรรคอสมเข้าตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาให้พิมพ์นี่ พอพิมพ์ชกสเว้นวรรคอสมก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาให้เลือกมากมาย ก็ให้เอามือไปกดเลือกตัวหนังสือตัวนี้ครับ กดชกสเว้นวรรค จุดคอมเนี่ยครับ เอามือกดตัวหนังสือตัวนี้เลยนะครับ เมื่อเราพิมพ์แค่พิมพ์คำว่าชกสมันก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาให้เลือก ก็ให้ เอามือกดที่ตัวหนังสือเลือกตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วหน้าจอโทรศัพท์ของท่านก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ จะมีตัวหนังสือสีฟ้าว่าสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ก็เอามือกดที่ตัวหนังสือสีฟ้านี่เลยครับ กดที่ตัวหนังสือสีฟ้าเลย ก็จะเข้าไปหน้าเว็บไซต์สมาคมชกสอสม นะครับ เขาก็จะมี รูปนายกสมาคมชกสอสมรูปผู้จัดการ สมาคมแล้วก็มีเมนูสำหรับตรวจสอบสมาชิก ถ้าอยากจะตรวจสอบความเป็นสมาชิกก็เอามือกดที่ตัวหนังสือตรวจสอบสมาชิกนั่นเลยก็จะเด้ง หน้าสำหรับตรวจสอบสมาชิกขึ้นมาก็ใส่เลขประชาชนสิบสามหลักของ สมาชิกเข้าไปก็กด ตรวจสอบก็จะแจ้งความเป็นสมาชิกขึ้นมานะครับ คนที่เป็นสมาชิกแล้ว ถ้าตรวจสอบสถานะเอกสารสถานะเอกสารนะครับ กรณีคน ส่งใบสมัครไปหาสมาคมอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อสมัคร อยากรู้ว่าเอกสารถึงสมาคมหรือยังสมาคมได้รับหรือยังก็ตรวจสอบสถานะเอกสาร เสร็จแล้วก็พิมพ์เลขประชาชนเข้าไปก็กดตรวจสอบก็ได้ ทีนี้อยากดูเรื่องอื่นๆก็เลื่อนหน้าจอขึ้นเพื่อไปดูข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีทั้งระเบียบข้อบังคับ แล้วก็จะมีการเป็นเพื่อนกับสมาคมทางไลน์เขาจะบอกวิธี แล้วก็จะมี YouTube ของสมาคมที่เขาขึ้นให้ดูแต่ละเดือนเกี่ยวกับยอดรับรองยอดหัก ในเดือนนั้นๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีประชาสัมพันธ์ ถ้าอยากทราบข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆก็กดที่ตัวหนังสือประชาสัมพันธ์ก็ ก็อ่านได้นะครับ ก็เลื่อนลงไปเรื่อยจน จนต่ำสุดจนไม่มีที่เลื่อนต่อไปแล้วก็จะเป็น ที่อยู่ของสมาคม เบอร์โทรที่ ติดต่อได้ทำนองนี้นะครับ อ้าว คงจะทำเป็นแล้วนะครับเข้าไปเพื่อดูเว็บไซต์สมาคมชคสอสม อ้าวก็เลื่อนขึ้นมาทีนี้ถ้าใครอยากจะดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต ก็เลื่อนขึ้นมาตรงที่ ประชาสัมพันธ์สมาคมนะครับ ก็ให้เอามือกดที่ตัวหนังสือประชาสัมพันธ์สมาคมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวหนังสือมากมายให้เลือก ให้เลือกเราอยากรู้เรื่องอะไรในนี้เราก็กดที่ตัวหนังสือนั้นเช่นอยากรู้ รายชื่อสมาชิกเสียชีวิตรอบรับรองเดือนมกราคมหกแปดก็เอามือกดที่ตัวหนังสือเลยครับ นี่ตามลูกศรชี้นี้กดปุ๊บ ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาเกี่ยวกับ รายชื่อสมาชิกผู้เสียชีวิตรอบรับรอง เดือนมกรา นี่แหละครับที่จะหัก เงินวันที่สิบห้ามกรานี่แหละไปช่วย ก็จะสามารถตรวจสอบดูรายชื่อได้นะครับ ทีนี้ก็กดกลับไป อย่าถ้าอยากจะดูเรื่องอื่นก็มากดที่ประชาสัมพันธ์อีก พอกดประชาสัมพันธ์ก็จะมีตัวหนังสือให้ให้เลือกมากมายสมมติว่าอยากจะเลือกดูข่าวประชาสัมพันธ์ยอดรับรองและแผนการหักมกราคมหกแปดก็เอามือกดที่ตัวหนังสือตรงนี้ นะครับ ก็จะโชว์ ยอดหักขึ้นมา แล้วก็ยอดค้างจ่ายเดือนไหนทำนองนี้นะครับ ทั้งหมดก็คือข่าวที่หนึ่ง เว็บไซต์สมาคมชคสอสมเขาปรับปรุงโฉมใหม่ ก็ข่าวที่หนึ่ง ก็ถ้าท่านใดดูไม่เข้าใจ ก็ค่อยๆดูตั้งแต่ต้นจนจบข่าวที่หนึ่งใหม่ ก็จะกดเข้าใช้งานเข้าดูข้อมูลในเว็บไซต์สมาคมชคสอสมแห่งประเทศไทยเป็นด้วยตนเองครับ ต่อไปเป็นข่าวที่สองครับ วันที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดนี้พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ แต่ว่า ทุกคนที่เป็นสมาชิกชคสอสมแห่งประเทศไทย ถ้าใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยนี่จะมีหักปกติสองยอดนะครับ ยอดที่หนึ่งก็คือ สามร้อยเก้าสิบสี่ บาท อันนี้หักไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต เก้าร้อยแปดสิบห้า ราย รายชื่อก็ไปกดดูในเว็บไซต์สมาคมชกสอสมตามวิธีที่เราบอกเมื่อกี้นี่แหละครับ ไปกดดูได้รายชื่อเก้า รายชื่อ เก้าร้อยแปดสิบห้า รายเสียชีวิตนะครับ ที่จะหักเงินวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด นี่เราไปช่วย ยอดที่หนึ่ง ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนเลยหัก สามร้อยเก้าสิบสี่ บาทนี้จบไปเลยนะครับ ยอดที่สอง สมาชิกทุกคนไม่ว่าจะเป็นอสม คู่สมรสอสม หรือว่าคุณหมอ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกชกสสม ก็จะหักโดนหักเหมือนกันนี่แหละ หักยอดที่หนึ่งไปแล้ว เก้าสิบสี่ บาท ในวันเดียวกันวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด ก็จะหักอีกยอดก็คือ ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทนี้จะหักค่าบำรุงรายปี ปี สองห้าหกแปด อ้าววันที่ สิบห้า ก็จะมีหักสองยอดดังนี้นะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ค้างจ่ายเดือนก่อน จะมีหักยอดที่สามยอดที่สี่แล้วแต่ตนเองค้างครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อน เดือนก่อนๆค้างจ่ายหนึ่งเดือนก็จะมียอดที่สามโผล่ขึ้นมาให้เห็นในวันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด ใครค้างจ่ายสองเดือนก็จะมียอดที่สี่โผล่ขึ้นมาก็จะโดนหักไปทั้งหมดสี่ยอดทำนองนี้ครับ ใครค้างจ่ายสามเดือนเช่นอาจจะค้างจ่ายเดือนเว้นเดือนไม่ค้างจ่ายต่อกัน ใครค้างจ่ายมีอยู่สามเดือนก็จะมีการหักไปเลยห้ายอด แต่ในห้ายอดก็จะมียอดสามเก้าสี่กับยอดยี่สิบห้า เสมอทุกคน ส่วนยอดที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วแต่ใครค้างจ่าย นะครับ ใครไม่ค้างจ่ายเลยก็จะโดนหักสองยอดนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่สองก็เตรียมเงินไว้ในบัญชีธนาคารให้พอหักนะครับ ข่าวที่สามครับ ต่อเนื่องกันกับวันที่สิบห้าข่าวสองเมื่อกี้ สิบห้า มกราคม หกแปด นะครับ ก็จะมีการหักชกสอสม ถ้าท่านใดคิดว่าเงินในบัญชีไม่พอหักให้ฝากเงินเข้าบัญชีที่จะให้หักภายในไม่เกินวันที่ สิบสี่ มกราคม สิบสี่ มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้ครับ โดยเฉพาะพี่น้องอสมเช็คบัญชีคู่สมรสด้วยนะครับว่า คู่สมรสอสมรายใดที่ยังไม่ได้ทำเรื่อง ที่ยังไม่ได้ทำเรื่องให้หักจากบัญชีอสมนั่นแหละให้พี่น้องอสมเอาบัญชีคู่สมรสไปปรับสมุดดู ถ้าเงินไม่พอ มันจะมีสามร้อยเก้าสิบสี่บวกยี่สิบห้าเป็นสี่ร้อยสิบเก้าบาท ถ้าเงินมีไม่เกินสี่ร้อยสิบเก้าบาท ต้องฝากเงินเข้าในบัญชีให้มันมีเกินสี่ร้อยสิบเก้าบาทเอาไว้ ให้มีสักห้าร้อยก็ดีนะครับ อันนี้สำหรับคนไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับ สำหรับคนที่ค้างจ่ายเดือนก่อน ค้างเดือนละกี่เดือนค้างเท่าไหร่ก็เอาเงินฝากเข้าให้พอ ฝากภายในไม่เกินพรุ่งนี้ สิบสี่ มกราคม หกแปด นะครับ วันที่ สิบห้า จึงจะหักทันนะครับ อันนี้เช็ค คู่บัญชีคู่สมรสนะครับ ทีนี้ในส่วนของอสม หรือคู่สมรสบางรายที่ค้างจ่ายแล้วเดือนแล้วแล้วเขามีหนังสือทวง อ่ะโดยเฉพาะคู่สมรสนะครับเขามีหนังสือทวง ก็อ่านดูในหนังสือว่าเขาทวงมากี่บาทก็ให้ฝากยอดนั้นแหละเข้าไปภายในวันที่สิบสี่มกราคมหกแปดแล้วก็อย่าลืมฝากสามเก้าสี่ที่จะหักสิบห้ามกราด้วยและ หักและฝากยี่สิบห้าเข้าไปอีกด้วย สามเก้าสี่กับยี่สิบห้านี่เป็นกี่บาทฝากเข้าไปก่อนเลยนะแล้วก็ยอดที่เขาทวงมาอีกก็ฝากเข้าไปรวมกันก็ฝากเข้าไปเป็นกี่บาทก็ฝากเข้าไปสำหรับคนที่ค้างจ่ายคู่สมรสอสมนะครับ ส่วนอสมใคร ค้างจ่ายแล้วมีหนังสือทวงมา เราก็ไปคำนวณดูว่าเขาทวงมาเท่าไหร่ บวกสามเก้าสี่เข้าไปบวกยี่สิบห้าเข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วไปดูว่าค่าบริการที่เราจะเข้า วันที่สิบห้ามันมี สองพัน ถ้าขาดเหลืออยู่เท่าไหร่ไม่พอหักก็ฝากเข้าก่อนฝากเข้าวันที่สิบสี่มกราคมให้พอ ให้ฝากยอด ยอดเมื่อรวมกับ สองพัน ค่าบริการ ที่จะเข้าแล้วให้มันเกินจำนวนที่สมาคมเขาจะหักนะครับ สำหรับคนที่โดนทวงมานะครับเอาฝาก ฝากภายในไม่เกินสิบ สิบสี่มกราคมหกแปดด้วยนะครับเพื่อจะสมาคมเขาจะหักได้นะครับ ทีนี้สำหรับคู่สมรสอสมรายใด ที่ทำเรื่องให้หักจากบัญชีอสมแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินเข้าบัญชีคู่สมรสนะครับเขาจะหักจากบัญชีอสมแต่ย้ำเขาจะหักจากบัญชีอสมเฉพาะคนที่ทำเรื่องก่อนเดือนมกราคมนะครับทำเรื่องตั้งแต่เดือนก่อนโน่นตุลาพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยใครทำเรื่องให้หักคู่สมรสจากบัญชีอสม ทำก่อนเดือนมกราวันที่สิบห้ามกราเขาคงจะหักทันจากบัญชีอสมแต่ถ้าใครเพิ่งทำเรื่องให้หักจากบัญชีอสมในช่วงต้นเดือนมกราคมมานี้ เดือนนี้ยังเอาเงินเข้าบัญชีคู่สมรสให้พอหักนะครับ เดือนหน้าเดือนกุมภาเขาจึงจะหักจาก บัญชีอสมนะครับอันนี้ ข่าวที่สามแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ แก้ปัญหาเรื่อง หักไม่ได้นะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วก็หักไม่ได้ สามหมื่น กว่าราย เดือนนี้เราลองมาดูกันวันที่สิบห้ามกราคมนี้จะหักไม่ได้เยอะกว่าเดือนที่แล้วหรือน้อยกว่าเดือนที่แล้ว ถ้าช่วยๆกัน ใครคิดว่าเงินในบัญชีไม่พอหักก็ฝากเข้าภายในวันที่สิบสี่มกราคมก็จะแก้ปัญหาได้ในการหักไม่ได้การหักไม่ได้จำนวนที่หักไม่ได้ก็จะลดลงลดลงนะครับ ถ้าเป็นไปได้หักได้ครบทุกรายจะดีมากเพราะว่าสมาคมเขาจะโอนให้ทายาทผู้เสียชีวิตครั้งเดียวจบไปเลยครับ ทั้งหมดคือสามข่าว ประจำค่ำคืนวันที่สิบสามมกราคมสองห้าหกแปดที่นำมาเล่าสู่พี่น้องอสมฟังครับขอบคุณพี่น้องอสมทั่วประเทศที่ดูฟังคลิปครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ